ผู้ฟังชาว EFM นะคะเราเริ่มต้นวันอังคาร ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของการทำงานอย่างเป็นทางการและก้าวเข้าสู่ช่วงใกล้ๆครึ่งเดือนแรกนะคะที่กำลังจะหมดไปสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะเราเริ่มต้นจากเพียงข้างหลังแค่เพียงข้างหลังดิฉันเองค่ะคุณผู้ฟังข้างหลังดิฉันหันไปเพียงข้างหลังก็แค่มืดๆเบาๆใช่ไหมคะกวง
นั่นน่ะสิครับ
คือแป๊บๆแป๊บๆเองแต่วันนี้มันดูอึมครึมประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะคะเมื่อเพียงข้างหลังผ่านไปฉันก็ส่งต่อด้วยนิทานความรักค่ะแล้วเมื่อนิทานความรักจบ
โอ๊ย
ก็อย่าบอกให้ใครรู้สินะ
อือฮึ
ใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
เก็บเรื่องของเราเอาไว้เงียบๆแล้วมาต่อกันที่แฟนบอลเป็นไงคะลิเวอร์พูลได้ข่าว
อ๋อก็ยัง ยังไม่แย่ยังไม่แย่
ยังไม่แย่แต่ยักแย่
เพิ่งนัดแรกเพิ่งนัดแรก
แต่เรียกว่ายักแย่ยักยัน
อาจจะยังไม่ดีเท่าไร
เราพูดคำนี้มากี่ปีแล้วคะลิเวอร์พูล
<chuckles>
แม่แฟนบอลนะ
ใช่ๆ
บางทีถ้าเรามีแฟนสักคนหนึ่งแล้วเลือกไม่ตรงกันนี่ก็
ไม่เป็นไรก็
เพลินๆขำๆ
ใช่
เราต้องเอาความรักนำ
ไม่ <laughs>
<coughs> คนแบบนี้มันถึงอยู่ตัวคนเดียว
อืมครับ
แล้วต่อกันที่คู่กันนะคะแล้วปิดท้ายที่ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่นะบ่าย 3 โมงกับอีก33 นาทีกับวันที่ท้องฟ้าอึมครึมค่ะคุณผู้ฟังก็แล้วแต่ว่าฟ้าอึมครึมแต่ถ้าใจเรายังโอเคทุกอย่างโอเคป่ะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องแยกกันฟ้าฝน
ถูก
กับตัวความรู้สึก
ครับ
หรือว่ากายใจกายเราอาจจะแย่แต่ใจเราอาจจะดีก็ได้หรือบางทีกายเราอาจจะดีแต่ใจเราแย่มันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะบอกไม่ได้เลยเราบังคับให้ใจใครเหมือนใครไม่ได้
ถูกต้อง ถูกครับ
แล้วเราจะมาบอกว่าฉันผ่านเรื่องนี้ได้
เธอก็ต้องผ่านได้สิ
ตอนนี้เลยเพราะฉันเคยผ่านได้ภายในเวลา3
อืมๆ
วัน
อืม
อ๋อมันนะเคยจะดีดปากคนด้วยค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าพูดเรื่องอกหักใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็มีคนบอกเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบไม่เป็นไรเลยเลิกกับแฟนไม่เคยมีปัญหา
อืม
3 วันฉันก็มีคนใหม่
อืม
แล้วยังไงวะ แล้วจะเท่ากับอ้อมควรจะ
ทำได้แบบนั้นเหมือนกันอืม
3 วันแล้วก็ต้อง การเศร้าของอ้อมไม่มีผลเลยเหรอวะ
อืม
นึกออกปะ
ครับ
คือการเศร้าของอ้อมมันต้องควรจะอ้อมเศร้าก่อนไหม
อืม
แต่เราเข้าใจที่เขาพูดอย่างนั้นเพราะเขาไม่อยากให้เราเศร้า
ครับ อืม
ให้ดูเขาเป็นตัวอย่างสิเดี๋ยวก็มีแฟนใหม่ไปเลย
ครับ
แต่บางครั้งเราไม่รู้หรอกค่ะว่าการมีแฟนใหม่ไปเลยโดยที่ไม่ให้โอกาสตัวเองทำความเข้าใจกับตัวเอง
อือฮึ
เรียงร้อยเรื่องบางอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วอยู่ๆถาโถมไปคบคนใหม่เลยเนี่ยโดยที่ ใจหวงๆไปอ่ะบางทีมันก็เป็นภาวะที่เราไม่ได้เลือกคนข้างหน้าอย่างไตร่ตรองนะพี่กวงคุณผู้ฟังถูกไหม
ครับ ครับ
เพราะบางคนขนาดไตร่ตรองแล้วอ่ะ ไปนานๆมันยัง ไปไม่ถูกเลยป่ะ
อือฮึ
เราเองก็ไปไม่ถูกป่ะคุณผู้ฟังตัวเราเองก็ไปไม่ถูก
ถูกครับ ถูก
ใช่ไหมตัวเรายังเปลี่ยนทุกวันเลยอ่ะ แล้ววันนี้เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วดูแล้วก็หลับคุณผู้ฟังเคยดูทศกัณฐ์ไหมพี่กวงเคยดูไหม
เคยดูโหนนิดๆอือฮึ
คุณดูโขนใช่ไหมคุณผู้ฟังเคยดูพวกละครของอินเดียไหมนี่ชอบมากเลยนะเวลาดูละครหรือดูหนังของอินเดียจะมีความรู้สึก มันใช่ <laughs> มันใช่ไม่ได้หมายถึงคังคุไบอะไรแบบนั้นแค่นั้นนะคือดูมาแต่ไหนแต่ไรที่มันมีแบบร้องไปเต้นไปแล้วก็พูดแล้วก็แบบอะไรอย่างนั้นมันก็มีแบบหรือเป็นที่เราดูเป็นซีรีส์ที่เขามาฉายคุณผู้ฟัง
อือๆๆ อือๆ อาๆ
รามายณะอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อืม ใช่ๆๆ
หรือที่เป็น พระควคีตา
อืม
ที่ว่าด้วยเรื่องของทุ่งคุรุอะไรเงี้ยที่แบบว่าพี่น้องตระกูลนี้เป็นตระกูลนั้นแล้วก็แย่งกัน
อืม
มีสูตรของการที่แบบจะลบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่คนไทยจะคุ้นกับรามเกียรติ์ปะ
ใช่ใช่น่าจะคุ้นกับรามเกียรติ์มากที่สุดอืม
พระราม เราพูดถึงพระรามเราต้องนึกถึงอะไร
ก็
พระรามกับอะไร
พระลักษณ์แล้วก็นางสีดา
ใช่ไหมก็คือตัวเมน
อือฮึ ใช่
ฝั่งเขาเรียกแทนกันว่าฝั่งคนดี
อ่าใช่
ใช่ไหมแล้วก็จะมีหนุมาน
ใช่ มีหนุมานมีทศกัณฐ์
ที่จะเป็นผู้ช่วยของพระรามใช่ไหมที่เป็นลิง
ผู้ช่วยของพระราม อือฮึ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
และฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นทศกัณฐ์
ครับ
ฝั่งทศกัณฐ์มีใครบ้าง
มีสุครีพ
สุครีพใช่ทศกัณฐ์เหรอ
สุครีพเป็นยักษ์สิ
สุครีพไม่ใช่ลิงเหรอ
สุครีเป็นยักษ์ป่ะ
สุครีพไม่ใช่ลิงเหรอสุครีพแบบเป็นลิงฝั่งนี้ สุครีพเป็นลิง
จำ
อินทรชิตแต่เป็นยักษ์
ไม่ได้เลย เออเออเออ
กุมภกันเป็นยักษ์
อ่าใช่ใช่กุมภกันอืม
มันจะมี ทศกัณฐ์กุมภกัน
อืม อืม
แล้วก็
เออใช่สุครีเป็นลิงสุครีเป็นลิง
อินทรชิตเป็นลูกพิเภกกับเป็นยักษ์ที่
อืมอืม อ่าอ่า
หนีไปแบบ เปลี่ยนฝ่าย
ตัวละครเยอะ
ตัวละครเยอะมากแต่มันสนุกไง
ใช่ฮะ
แล้วแบบสมมุติว่าแบบเราจะได้ยินคำว่านางมณโฑเวลาเราท่องตอนเด็กใช่ป่ะ
อืม ครับ
ถ้านางมณโฑหน้าขาว ก็ปรากฏเป็นชื่อภรรยาของทศกัณฐ์
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สนุกสนุกนะเวลาคือถามว่าตอนเรียนมันสนุกไหมไม่สนุกหรอกคุณผู้ฟังเวลาเราท่องไปเพื่อสอบอะ
อืม
อะไรมันจะสนุกแต่พอเราตอนโตกลับไปย้อนดูทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยวะ
แล้ว
ทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องเธอรู้ป่ะคุณผู้ฟังเคยอ่านพวกนี้เราทะเลาะเรื่องอะไรจำได้ไหม
เรื่องว่าสีดาหรืออะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ลุยแล้วเราจะได้ยินคำว่าสีดาลุยไฟ
อ่าใช่ใช่
เราจะได้ยินคำว่าสีดาลุยไฟนะพอเราจะได้ยินคำว่าสีดาลุยไฟเนี่ย
ครับ
มัน แต่ก่อนสีดาจะลุยไฟอ่ะสีดาต้องพิสูจน์ตัวก่อน
อือฮึ ใช่
ว่าที่สีดาจะลุยไฟก็เพราะว่าพิสูจน์ว่าสีดายังบริสุทธิ์
ถูกต้องที่ถูกจับไปอืม
ไม่ได้แตะต้องถูกจับไปต่อให้มีหนุมานมาช่วยแล้วสีดาก็ยังกลับไปไม่ได้นะเพราะว่าถ้าสีดากลับไปจะไม่พิสูจน์ว่า
อืม ใช่ ใช่
ความบริสุทธิ์นั้นมีอยู่จริง
ถูกต้อง
และรู้ไหมทำไมสีดาถูกลักพาตัว
อ่า
เป็นเรื่องน่าเกลียดมากเลย
นะเรื่องมันยาวมากอ่ะอืม
เรื่องมันยาวแต่เรื่องคืออะไร หนุมานเอ้ยทศกัณฐ์เป็นยักษ์ใช่ไหมคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
น้องสาวฮะทศกัณฐ์
อืม
ไปหลงรักเห็นปุ๊บ
อืม
แล้วชอบ
พระราม
พระราม
อืมฮึ
พระรามไม่เล่นด้วยบอกว่ามีภรรยาเนาะ
อืมอืม
ไปฟ้องพี่ชายวะ
อืมพี่ชายก็เลยไปลักตัวภรรยามาซะเลย
แล้วไปบิ้วว่าเนี่ยที่เขาชอบอ่ะ
อืม
คนนั้นน่ะปฏิเสธเพราะเขามีภรรยา
อืม
เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดคู่ควรกับพี่
อืม
อีพี่ก็เชื่อ
อืม
แล้วก็ไปลักตัวเขามาเรื่องเกิดเพราะผู้หญิงคนเดียว
ใช่
ดูดิบางทีมันจะกลับมาที่ความอยากของคน
อืม
เพียงน้อยเดียวความเสียประโยชน์ของคนเพียงน้อยเดียวเนี่ย มันสามารถไปบิ้ว ให้ใครสักคนที่ขาดสติ
อืม อืม
ทำบ้าๆบอๆทำความเสียหายใหญ่โตนะคะ
ครับ ใช่ใช่
ได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นใครใหญ่มาจากไหน
อืม
ถ้าโดนแรงกระเพื่อมที่ทำให้คุณรู้สึกหูเบาและกระตุ้นความแบบ
อืม
อำนาจหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ให้ดูละครสนุกจะตายถูกไหมคะ
จริง
เนี่ยเห็นไหมดูรามายณะสนุกสนุกคุณผู้ฟังใครจำตัวละครอะไรได้มาบอกด้วย
EFM Shock News.
พิธีกรตัวยืนช่องดังแจ้งแล้ว ยืนจริง 3 ชั่วโมง ด้านแฟนคลับส่งกำลังใจรัวๆ ขอให้ได้นั่งไวๆ
EFM Shock News.